ไม่เป็นไร ไปต่อเหลืออีกสามสิบขวดเนี่ย เฮ้ย มาว่ะ ได้อะไรอ่ะ ได้อะไรเอ่ย ได้อะไรเอ่ย ได้อะไรอ่ะ ต่อต่อต่อ เฮ้ย มาอีกแล้วมาอีกแล้ว รอบนี้ได้อะไรอ่ะ ขอแนะนำร้าน bew pakorn บริการขายสินค้าแบบอนิเมะแวนการ์ดไม่ว่าจะเป็น ไอ ดี ไก่เพชรตั้งแต่ สิบ เค ถึง ห้าสิบ เค ทั้งยังมีของต่างๆในเกม Anime Defender ตัวละครบริการขายเพชรและ game pass อีกมากมาย ลิงก์เว็บไซต์ใต้คลิปเลยนะครับติดปัญหาในการฟาร์มเพชรเกม pet simulator เก้าสิบเก้า ใช่หรือไม่ ขอแนะนำ ugphone เพียงคุณโหลดใต้คลิปหรือใส่โค้ด ZRG ZRG หรือถ้ายังไม่ถูกใจเรามีการขายเซิร์ฟเวอร์ราคาที่ย่อมเยา เจ็ด วัน สามสิบ วัน เก้าสิบ วัน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน หรือ สามร้อยหกสิบห้า วัน หากคุณใช้งานไม่จุใจคุณสามารถอัปเกรดเป็น จี วี พี ได้เครื่องจะแรงกว่า ยู วี ไอ พี วิธีการซื้อกระแสง่ายเพียงคุณกด เจ็ด วันและกดซื้อที่ขวาล่าง คุณสามารถได้รับบริการได้ผ่าน True Money Wallet แอปธนาคารต่างๆลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับเกม Pets Go นะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมจะมากดน้ำยานะครับ Instant Luck Potion ระดับ สี่ ห้าสิบ ขวดนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมจะเติม game pass ก่อน อันนี้เนี่ยเป็นอีกรหัสหนึ่งของผมนะครับที่เอาไว้เล่นเกม Pets Go โดยเฉพาะนะครับไอรหัสหลักที่สุดตัวของผมเนี่ยเอาไว้เล่นเกมเพชรซิมนะครับก็เดี๋ยวทุกคนงงว่าพี่ยับรหัสใครรหัสผมเนี่ยนะครับ สามารถ add เพื่อนมาได้นะครับ ชื่อก็นี่นะครับ เจ็ดเก้า เอ หก นะครับ add มาได้ทิ้งชื่อไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเราซื้อ game pass สุ่ม ห้า ตัวกันก่อนรหัสนี้เนี่ยยังไม่มี game pass อะไรเลยนะครับไม่มีเลยเพียวๆเลยเพิ่งเติมสดๆเลยนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะซื้อที่ Double Dice นะครับ จะซื้อให้มันสุ่มได้ครั้งละ ห้า ตัวเลยนะครับ เริ่มจาก double นะครับ ซื้อสุ่มได้ สองตัวปุ๊บ อ่ะปลดล็อกนะครับ แล้วก็จะเพิ่มเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะ โอ้โห ใช้เยอะมากเลยอ่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ ซื้อเลย คลิปนี้ผมกะมาซื้อ ห้ารอบนะครับ แต่ว่าโดนไปสองทีเนี่ย โอ้โห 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 สี่พันสามร้อย Robux อ่าโอเคครับ ผมไปคิดคำนวณมาแล้วนะครับ แบบ สี่พันสามร้อย Robux เดี๋ยวเดี๋ยวผมมาซื้อคลิปหน้าแล้วกัน เตรียม Robux มาไม่พอนะครับ ถ้าทุกคนอยากจะสนับสนุนนะครับ ใต้คลิปจะมีร้าน ZRG Shop นะครับ ยังไงก็ฝากอุดหนุนด้วยนะครับ แล้วก็จะมีปุ่มสมัครสมาชิกนะครับ เริ่มต้นที่ สามสิบห้า บาท แล้วก็ทางซ้ายล่างนะครับ จะมีผลิตภัณฑ์ Shopee นะครับ ใครที่ต้องการของใช้ต่างๆนะครับ สามารถกดซื้อผ่าน YouTube ของผมได้นะครับ เออ ผมก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นนิดหนึ่งนิดเดียวจริงๆ ไม่เยอะนะครับ ไงก็ขอบคุณทุกคนที่ซื้อนะครับผม โอเค ก็คงต้องข้ามไปก่อนนะครับ ก็คงต้องไปที่ Lucky นะครับ ไป สองร้อยเจ็ดสิบห้า Robux นะครับ อืม สองเจ็ดห้า แล้วก็ Ultra Lucky ครับผม ไปครับ ซื้อครับ ซื้อ ปึ๊บ โอเค ตอนนี้เหลือ Robux อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ อืม จะซื้อเป็นอันนี้หรือว่าจะซื้อเป็น Hyper Dice Hyper Dice จำเป็นปะ สุ่มเร็วขึ้นน่ะ ทุกคนว่าจำเป็นไหม แต่ผมว่าสักวันหนึ่งเนี่ยยังไงผมก็น่าจะกดซื้อหมดเลยนะ เอ้ย ซื้อ วี พี ก่อนดีกว่า เออ ซื้อ วี พี ก่อน วี พี สี่ร้อย เหลือ พันห้าร้อย Robux โอ้โห คลิปนี้ผมใช้หมดเลยว่ะ Robux อะ โอเค เหลือ พันห้าร้อย Hyper Dice อืม ถามว่าจำเป็นไหม มันก็จำเป็นนะ ซื้อเลย ซื้อเลย หวังว่าคลิปนี้จะมีคนสนับสนุน <laughs> ไม่มากก็น้อยนะครับ โอ้โห หมดเลย เหลือ สามร้อย Robux นะครับ ซื้อเงินคูณสองได้ แต่จะซื้อทำไมวะ ซื้อเงินคูณสอง เอ้ย ซื้อนี่สักแพ็คหนึ่งอะ ห้าสิบ Robux อะ forever pack ใช้หมดเลยจริงๆว่ะคลิปนี้ อ่ะ ลองดู อ่ะ ซื้อ ได้เพชรห้าหมื่นครับ คุ้มปะเนี่ย ห้าสิบ Robux ห้าหมื่น เอ้ย ได้อยู่เลยมั้ง ปึ๊บ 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 อืม เหลือ เอาเงินคูณสองไปดีไหม เงินคูณสอง coin คูณสอง coin เนี่ย ผมว่าไม่น่าจะจำเป็นเท่าไหร่ เพราะว่าสุดท้ายเนี่ย เดี๋ยวเขาเรียกว่าอะไร สุดท้ายเดี๋ยวมันก็เงินตันนะเล่นไปเรื่อยๆอ่ะ หรือเปล่า หรือเปล่า หรืออะไรที่ผมควรซื้อนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะซื้อ Forever Pack อีกหนึ่งรอบ <laughs> ตรงนี้เห็นสังเกตมีเพชรครับ ถ้าได้เพชรห้าหมื่นก็ก็คุ้มอยู่อะ ห้าสิบเค อ่ะโอเค ได้อยู่ ปึ๊บ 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 อุ้ย หู ร้อย Robux ได้แปดขวด ยังไงเนี่ย ยังไงเนี่ย ซื้อเลยครับ <laughs> ซื้อเลย ซื้อเลย ซื้อ double เงินไม่ได้ละ ซื้ออันนี้เลย Forever Pack จัดมาครับ จัดมาปราบ ปราบเขาให้ โอ้โห รวยๆรวยๆ ขวดน้ำยาเยอะๆ พอแล้ว Robux จะหมดแล้ว พอ พอก่อน เดี๋ยววูบนี่ครับ ก็ได้ game pass มา นะครับ แต่ว่าไอ้ตรงนี้เนี่ย ไอ้ไข่ของผมเนี่ย มันยังเป็นแบบหนึ่งทับหกอยู่เลย รหัสนี้เนี่ยมันยังเล่นแบบ ยังไม่ค่อยไกลครับนี่สุ่มทีเดียวสามตัว โอ้โห ฟินๆเลยครับ อ่ะ เดี๋ยวมาอัพ ลองดูในส่วนของไข่หน่อยว่า อัพกี่บาทนะครับ มันมันกดตรงไหนวะ ลัค lucky แล้วก็ตรงนี้นี่ครับไทยยี่สิบห้าล้าน แล้วก็จะมีเพิ่มเป็นหนึ่งทับแปดนะครับ อยู่ที่เก้าสิบล้านนะครับ ใช้ เยอะมากๆเลยนะ สุ่มพร้อมกันสามตัว ก็โอเคอยู่อะแต่ว่าก็นะ ของผมมันยังไม่ค่อยครบนะครับ มันอัพอะไรยังไม่ค่อยตัน ตอนแรกเนี่ยกะว่าจะสุ่มเลยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมเก็บ เก็บไข่สัก อ่า นิดนึงดีกว่าแล้วเดี๋ยวมาสุ่ม นะครับ เดี๋ยวเรากลับมาเจอครับ ตอนนี้นะผมก็ได้ทำการอัปเกรดแล้วนะครับ นี่เอาไหนวะ นี่ครับ อัปเกรด อ่า แบบ อ่า หนึ่งทับแปดไปแล้วนะครับ จะมีเป็นหนึ่งทับเก้านะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมเอาแบบนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมันจะนานเกินไปนะต้องรีบทำรีบลงนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยมันจะมี อ่า สุ่มแบบอื่นอีกนะ ที่ผมได้ดองคลิป แล้วก็ได้เขียนแผนการทำคลิปไว้นะครับผม โอเค ก่อนอื่นเลยครับ เราหยุดสุ่มก่อน น้ำยาไฟอะไรเนี่ยผมมีไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ คลิปนี้ก็อาจจะไม่ได้ดูกาแล็กติกกันเยอะเท่าไหร่นะครับ อาจจะได้ดูแค่สี่ <laughs> ได้แค่สี่เองครับ ได้แค่สี่ลูกเองครับ กาแล็กติกแล้วนั้นจะเป็นแบบปกติหมดเลยนะครับ เดี๋ยวลองไปดูตัวนู้นก่อน เผื่อมีแบบมีเบสซิ่งไดขายมีไหม ไม่มี อ่ะ ไม่เป็นไรครับ โอเค ตรงนี้จะ อันนี้กดดีไหม สักนิดไหม ไม่ ไม่เอาดีกว่า ไม่เอาดีกว่า <laughs> เอา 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 คูณสองก็ยังดีอ่ะ อ่ะ คูณสองก็ยังดี อ่า โอเค ต่อไปเราจะกดน้ำยานะครับ เป็นน้ำยาขั้นสุดท้าย แล้วก็จะใช้เป็นในส่วนของไชนี่นะครับ ผลไม้แบบไชนี่ จะใช้หนึ่งสอง หนึ่งสอง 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 หนึ่ง สอง โอเค แล้วก็นี้ใส่หมด ไอ้อันนี้ใส่ไป สัตว์เลี้ยงเร็วขึ้น ใส่ไป อันนี้ใส่ไปเถอะ ไม่ได้อะไรเท่าไหร่ โอเค อันนี้ใส่แล้ว อ่ะ ต่อไปนะครับ จะใส่อันนี้ครับ ห้าสิบห้าขวดเลยนะครับ ทีเดียวกดทีเดียวห้าสิบ ปึ๊บ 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 ห้าสิบห้าขวดครับ ไม่มีดุ๊บเลย ไม่เป็นไร อันนี้สี่ขวดครับ แล้วก็แบบโกลเด้นสี่ขวด มันมีแค่นี้ทำไงได้ อ่ะ อันนี้สี่ขวด แล้วก็จะเปิดเป็นเดอะค็อกเทลนะครับ โอเค ครบแล้วครับ มาดูกันรอบแรกผมจะได้อะไรนะครับ ลุย สามแสนสี่ หกแสนเจ็ด และสามสี่ศูนย์นะครับ ก็ก็ไม่ได้เยอะมากเนาะ ไปต่อเลย อ่า โอเค มันมันเกลือเกลือวะทุกคน ทำไมมันเกลือแบบนี้วะ ไป เฮ้ย รอบนี้ได้มาเป็นสี่ล้านนะครับ โอเค ได้อยู่ใช้ได้ ติด bounty ด้วยนะครับ เป็นตัวเป้าหมายด้วย ได้ภารกิจนะครับ ไปต่อ ปึ๊บ โอเค เกลือครับ เกลือ จริงๆเนี่ย ผมควรจะอัพไปตรงนี้เนี่ย ให้เป็นแบบขั้นสุดท้ายก่อนนะครับ มันจะบวกเยอะมากเลย อย่างที่บอกเนาะ เดี๋ยวไม่ทันนะครับ ทำคลิปก่อน เดี๋ยวมีคนบอกว่าพี่ยักษ์ทำไมไม่รออัปเกรดลูกเต๋าก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเปิดอันนี้อีกร้อยขวดนะครับ พร้อมกับอัพทุกอย่างตันนะครับ มาไหม เฮ้ย หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นครับ Colorful Dragon Colorful Dragon นะครับ เหมือนว่ามีภารกิจให้ผมเนี่ยตีหนึ่งร้อยห้าสิบบล็อกหรือเปล่า ใช่ครับหนึ่งร้อยห้าสิบบล็อก เดี๋ยวผมขอตีก่อนนะเผื่อว่าภารกิจหน้าเนี่ยมันจะเป็นแบบให้สุ่มตัวให้ได้ แบบว่าหนึ่งหมื่นสองหมื่นโลอะไรเงี้ยจะได้เสร็จภารกิจไปด้วยนะครับเดี๋ยวผมขอตีแป๊บนึง อ่ะโอเคครับ เรียบร้อย เสร็จภารกิจหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปสุ่มกันต่อนะครับไปะรอดูก่อนภารกิจคืออะไรบ้างนะครับ อยากรู้ เอาเซสุ่มล้วนเลยครับ เราจะได้เสร็จภารกิจไปด้วยอ่ะมา เฮ้ย โอ้คิซึเนะฟอกอีกแล้ว มาทุกคลิปเลยว่ะ ถ้าเกิดว่าผมเอาน้ำยาทั้งหมดเนี่ยไปสุ่มในรหัสหลักเนี่ย มันจะดีกว่านี้นะครับ เพราะว่ารหัสนั้นน่ะ lucky มัน full กว่านี้นะแต่ไม่เป็นไรครับ ลองดู เฮ้ย ดึงอีกแล้ว เก้าล้าน ว้าว รอบนี้ได้เก้าล้านห้าครับ ตัวใหม่เลยนี่ เบสโลเก้าล้านห้า ตั้งแต่เอาแบบเอาน้ำยากาแล็กติกออกเนี่ยเหมือนจะได้แต่ของดี <laughs> เกลือแล้วไม่น่าพูดเลย พูดเกลือปั๊บเลย ต่อเลยต่อเลย มาแล้ว รอบนี้ได้เท่าไหร่ครับ รอบนี้ได้หนึ่งล้านห้านะครับ โอเคโอเคโอเค ต่อต่อ เกลือบาวตี้โอเค เสร็จภารกิจได้เงินกันเยอะๆรัวๆ ต่อเลย รอบนี้ได้เท่าไหร่สองล้านห้านะครับ ได้อยู่ จะได้สิบล้านบ้างไหมเนี่ยคลิปนี้ สิบล้านหน่อยขอสิบล้านหน่อย โอ้ยเกลือเกลือเลย เกลือเกลือเลยสิบล้านมา สิบล้าน ดึง ปุ๊บ สองล้านสองครับ จุดพลุกันรัวๆเลยซ้ายบนมีแต่ชื่อผมเนี่ย <laughs> มีแต่ชื่อผมทั้งนั้นเลย โอเค เกลืออีกแล้ว อ้าว เสร็จภารกิจ แจ๋วเลย แจ๋วเลย จะได้รีบๆตันครับ รหัสนี้ จะได้อัพทุกอย่างให้ฟูล แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าอย่างที่บอก เดี๋ยวเราจะมาใส่แบบจัดเต็มกันต่อ ด้วยน้ำยา God Potion ด้วยนะ ลืมบอกนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็น God Potion ด้วย โอ้โหหลานเป็ด ยังไงก็ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์ครับใครคลิปนี้นะให้ผมสักหนึ่งร้อยไลค์นะ ไปต่อเลยต่อเลย โอ้เกลือว่ะ เกลือว่ะไม่เป็นไร ไปต่อไปต่อ ได้เลยสามแสนสี่ครับ ตัวมากสุดก็ถือว่าเกลืออยู่อะต่อต่อต่อ ไม่ดึงเลย ดึงหน่อยดิเนาะไม่ดึงก็แอนิเมชันให้น้อย เหมือนว่าจะให้ซื้อตู้ ซื้อของใน vending ซื้อก่อน ซื้อ โอเค เรียบร้อย หมด สุ่มต่อ โอ้โห เกลือว่ะ เกลือเกลือเลยอะทุกคน มีคนถามว่าแต้มนี่หายังไงนะครับ สุ่มไปเรื่อยๆนะครับ อยากก็ได้มาเดี๋ยวผมมีตั้งห้าพันเลย ผมมีเยอะมากเลย อ่า เดินร้านค้ารียัง เอ้ย รีแล้ว ซื้อเลย อ่ะไปสุ่มต่อ เฮ้ย เราจะได้อะไรอ่ะ แปดล้านนะเป็นตัวใหม่เทคนินจาแพนด้า สิบล้านจะไม่มาจริงเหรอวะ ถามจริงเออต่อเลย โอ้ไม่ดึงว่ะทุกคนรอบนี้ไม่ดึงว่ะ โอเคไม่เป็นไรไปต่อเหลืออีกสามสิบขวดเนี่ย เฮ้ย มาว่ะ ได้อะไรอ่ะ ได้อะไรเอ่ย ได้อะไรเอ่ย ได้อะไรอ่ะ เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่มามามา อุ้ยได้ยักษ์ What What แล้วมาเลยแล้วมาเลยครับคลิปนี้ แล้วยักษ์ตัวแรกของราชเอากดผิดน่าจะกดสุ่มกดดูกระเป๋า ตอนนี้เท่าไหร่ก็ไม่สนแล้วครับตอนนี้เท่าไหร่ก็ไม่สนแล้ว ตอนนี้เท่าไหร่ผมก็ไม่สน โอ้ยน้ำยาของโคตรดียักษ์ตัวแรกในรหัส มาแล้วครับ มาแล้ว โอ้โหมีใจเกมโคตรดี มีใจละมีใจละ แปดล้านเก้าตัวอะไรก็ได้มาเหอะตอนนี้มีใจแล้วสุ่มได้ยักษ์ครั้งแรก มาดิ ที่เติม Robux ไปนี่ถือว่าได้อยู่นะเออได้อยู่ อ่ะไปยาวๆเลยยาวๆเลย โอเคครับที่เหลือก็เกลือแล้ว ที่เหลือก็เกลือ มีไหมแอนิเมชันเอ้ยดึงว่ะ สิบล้านโอ้โหตัวสิบล้านก็จัดมาให้เหรอวะถือว่า คุ้มค่ามากให้หมดต่อเลยครับชิวๆเลยอย่างนี้ชิวๆเลย โอ้โหต่อเลยต่อเลยยิ้มแย้มแจ่มใสคลิปดีครับเกมเนี้ย คลิปนี้ก็ดีเกมนี้ก็ดีครับ โอเคโอเคแต่ถ้าจะดีมากนะถ้าแบบมันไม่ใช่ตัวแบบอ่าตัวหมาเริ่มต้นอะถ้าเป็นแบบสักหนึ่งจุดสอง บี อะไรเงี้ย นี่เป็นหมาตัวเริ่มต้นนะครับก็มีอยู่ เจ็ดพัน ตัวแล้วอืมมีเยอะมาก ไปต่อ มาอีกไหมเฮ้ยดึงว่ะ เอ้ยโอ้โหรอบนี้เป็น Hacker Cat กับ Kitsune Fox นะครับ Hacker Cat อีกแล้ว Hacker Cat กับ Kitsune Fox เนี่ยผมได้บ่อยมากเลยนะคลิปที่แล้วเนี่ย ต่อเลย ปุ๊บ แปดล้านนะครับกับสามล้านห้าโอ้คลิปนี้สุ่มมันมากไม่เคยสุ่มมันขนาดนี้มาก่อนไอ้น้ำยาสองล้านห้านี่แม่งของโคตรดีครับแนะนำเลย แล้วอะไรอ่ะห้าล้านเจ็ดนะตัวนี้เราเคยได้แล้วในคลิปที่แล้วจำได้ ต่อเลยต่อเลย โอเค เกลือไปก่อนช็อตนี้ ต่อแล้วอย่ารอช้า ได้เลย โอเค เกลือ เกลือ แล้วก็เกลือ ต่อเลย มาไหม ไม่มานะ ไม่มา ต่อต่อต่อ เฮ้ย มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว รอบนี้ได้อะไรอ่ะ รอบนี้แอนิเมชันเร็วมากครับ น่าจะได้ของเกลือ ห้าสิบล้านนะครับ เกมเมอร์ชิบะ ก็ถือว่าเกลือนะสำหรับผมนะ ถ้าคลิปนี้ถึงสักสี่ร้อยห้าร้อยไลค์ก็อาจจะแจกตัวนี้นะครับผม โอเค ตอนนี้ต่ำกว่า หนึ่ง บี เกลือหมดอ่ะ <laughs> ตัว หนึ่ง บี แล้ว ต่อเลย มาอีกวะเนี่ย โอ้โห ถ้ามาอีกนี่ช็อกเลยเนี่ย เออมาบ่อยไปว่ะ มาอีกไหม มาอีกไหม มา เท่าไหร่เอ่ย แปดล้านเก้านะครับ ไซบล็อกโดมินัส โอเค โอเค เงินเพิ่มกันรัวๆเลยครับ อ้าว จุติครับ อ่ะ รอก่อน เอางี้ เดี๋ยวรอเสร็จเลยแล้วกัน อ่ะ มา ไป ต่อ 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 มาอีกวะเนี่ย ไม่มา คิซึเนะฟอกอีกแล้ว <laughs> มาเยอะแท้ว่ะ ตัวเนี้ย ต่อเลยครับ เหลือยี่สิบหกขวดนะครับ มาอีกไหมแอนิเมชันอ่ะ โอ้ ตัวใหม่ครับ เดมอนนะผม โอเค แจ๋วแจ๋วต่อต่อ ปึ๊บ อ่ะ ลืมบอกไปนะครับ ร้าน ZRG Shop ของผมมีบริการขายยักษ์นะครับผมขึ้นอยู่กับตัวนะว่าตัวนั้นเนี่ยเป็น อ่า หนึ่งในเท่าไหร่นะครับ มีทุกตัวเนาะ อาจจะต้องใช้เวลาหาของประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับ แต่ว่ามีส่งแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่รู้ราคาก็ทักแฟนเพจมาได้เนาะ โอเค เฮ้ย ดึงอีกแล้ว ขอเยอะๆหน่อย ห้าล้านนะครับ Mystical Fox ตัวใหม่ ก็น่าจะได้โทเค็นมาเพิ่มเยอะนะ คลิปเนี้ย ได้ตัวใหม่เยอะมากเลยครับ ได้โทเค็นมาเพิ่มเยอะมากๆเลย โอเค ต่อเลยครับ เหลืออีกสิบสองขวด เอาให้หมด เอาให้หมด เท่าไหร่เอ่ย สองล้านสองนะครับ ซามูไรดราก้อน ต่อเลย เกลือ รอบนี้เกลือ ลูกเต๋าขาว บวกสองล้านห้า ของโคตรดีครับ แนะนำเลย มาอีกแล้ว ห้าล้านเจ็ดนะครับ ตัวเดิมไม่น่าจะมาอีกแล้ว น่าจะตัวซ้ำ <laughs> ได้ตัวซ้ำครับ ไปต่อ มา สองล้านแปดนะครับ นาเวล ไปต่อเลย ได้ปลาวานมา รอบนี้ได้อะไรเอ่ย รอบนี้ได้ ยูนิคอร์นคิทเทนนะครับ อืม สองล้านห้า ต่อเลย โอ้โห ดูดิ ดูใช้บนมีแต่ชื่อผมเต็มเลย <laughs> ชื่อผมโคตรเยอะ เกลือครับ รอบนี้เกลือครับ ไม่เป็นไร เอ้ย ตรงนี้ซื้อได้แล้ว เดี๋ยวผมซื้อก่อน จะได้ทำให้มันเสร็จภารกิจไปนะครับ โอเค โอเค เรียบร้อย ไปต่อเลย มารอบอะไรได้อะไร ได้ อู้ อากอนนี่สิบล้านนะครับ อยากแจกว่ะ ทิ้งชื่อไว้เลยใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวผมสุ่มแจกเหมือนคลิปที่แล้ว มาอีกแล้ว สามล้านห้านะครับ เป็นกริมรีเปอร์รอบนี้ ไปต่อเลย อย่ารอช้า โอเค เกลือ ตอนนี้เหลืออีกสามขวดนะครับ มาอีกไหม แอนิเมชันมาอีกไหม มาอีกสักรอบไหม ไม่มาแล้ว โอ้โห ตัวเดิมสามตัวเลย ไปต่อรอบท้ายแล้ว ไม่มา โอเคครับ คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละนะ ถือว่าประสบความสำเร็จในการเล่นเกมนี้อย่างมากนะครับรหัสนี้เนี่ยยังไม่ได้วิ่งเก็บในส่วนของ อ่า อันนี้เลยอะ relic นะครับ เก็บแล้วแหละ แต่ว่ามันยังเก็บไม่หมดนะครับเนี่ย เพิ่งเก็บไปได้แค่ห้าอันเองอะ ตรงหลังนี้มีครับ จำไม่ผิด จำไม่ผิดนะ เนี่ย แล้วก็หลังป้ายนี่เหมือนมีอันหนึ่งเนี่ย ผมวิ่งเก็บ ผมวิ่งเก็บหลายรหัสแล้วล่ะ เอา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 มันเลย มันเลย เอาเอาอยู่ไหนวะ เอาอ๋อ อันนี้ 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 เดี๋ยวเก็บไว้นี่ก่อน เดี๋ยวเก็บไว้นี่ก่อน โอ้ ไม่เก็บแล้ว <laughs> วิ่งเลยตลอดเลยโอเคผมก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับ ชอบคลิปนี้ก็ฝากที่จะกดไลค์ subscribe ให้ผมด้วยละกันนะครับ ถ้าใครกดไลค์ขอให้ทุกคนได้ยักษ์เหมือนผมนะครับ ก็สำหรับวันนี้ไปครับผม เย้